สวัสดีครับทุกๆท่านครับวันนี้ผมขอนำเสนอนะครับสุดยอดที่ดินบนทำเลศักยภาพที่น่าลงทุนที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลบางแก้วอำเภอบ้านแหลมนะครับจังหวัดเพชรบุรีตำแหน่งที่ดินแปลงนี้ก็สวยงามมากๆเลยนะครับติดทะเลบนขนาดเนื้อที่สองร้อยห้าสิบตารางวาและขนาดโดยรอบของที่ดินแปลงนี้โดยประมาณนะครับหน้ากว้างติดกับทะเลนะครับกว้างถึงยี่สิบแปดเมตรครับด้านทิศเหนือยาว สี่สิบเจ็ดจุดสอง เมตรครับด้านทิศตะวันตกนะครับติดกับถนนนะครับกว้างถึง ยี่สิบสอง เมตรครับและด้านทิศใต้นะครับยาวถึง ห้าสิบเจ็ดจุดแปด เมตรนะครับและนี่คือขนาดโดยรอบแปลงของที่ดินโดยประมาณนะครับทำเลของที่ดินแปลงนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ ด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะได้รับแสงอรุณในยามเช้าพร้อมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามครับที่ดินแปลงนี้นะครับได้รับการพัฒนาถมแล้วปรับเกลี่ยเรียบร้อยสวยงามทุกๆท่านครับไม่ต้องกังวลเรื่องเนื้อที่ของที่ดินจะหายไปนะครับด้านหน้าแปลงของที่ดินนะครับมีเขื่อนหินขนาดใหญ่ไว้คอยป้องกันคลื่นทะเลและยังสร้างสูงกว่าพื้นดินอีกด้วยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับพร้อมการเดินทางที่แสนสะดวกสบายถ้าเกิดท่านใดนะครับที่เดินทางมาจากถนนหมายเลข สี่ศูนย์สองแปด นะครับเส้นบ้านแหลมหาดเจ้าสำราญนะครับให้เลี้ยวเข้าในซอยบางแก้ว สิบสาม ขับเข้ามาเพียง สองร้อยห้าสิบ เมตรก็ถึงตำแหน่งที่ดินแล้วนะครับและยังสามารถเข้าได้อีกหนึ่งเส้นทางนะครับซอยบางแก้ว สิบห้า ขับรถเข้ามาเพียง สองร้อย เมตรก็ถึงตำแหน่งที่ดินแล้วนะครับและอยู่ห่างจากถนนพระรามสองเพียง สี่สิบ นาทีเท่านั้นการเดินทางก็แสนสะดวกสบายนะครับเดินทางด้วยถนนหมายเลข สี่ศูนย์สองแปด ถนนเลียบชายฝั่งทะเลที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมองแล้วสวยงามมากๆเลยนะครับ ตำแหน่งที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้กับชุมชนพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยนะครับเซเว่น ซี เจ อยู่ใกล้กับครัวลูกว่าเพียงหนึ่งร้อยเมตรนะครับที่นี่นะครับมีอาหารพื้นบ้านอร่อยๆและยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับหาดเจ้าสำราญเพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับหรือว่าท่านใดนะครับที่ต้องการจะเดินทางเข้าจังหวัดเพชรบุรีก็เพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับที่นี่นะครับยังมีโรงพยาบาลกรุงเทพเพชรบุรีบิ๊กซีขนาดใหญ่ก็เพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับ เสน่ห์ของที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นทำเลทองติดทะเลโดยตรงคุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เงียบสงบฟังเสียงคลื่นที่พัดเบาๆรับลมทะเลสดชื่นทุกวันไม่มีที่ไหนนะครับที่ให้ได้แบบนี้แล้วนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตที่ติดทะเลนะครับบ้านพักตากอากาศหรือท่านใดนะครับที่อยากจะสร้างธุรกิจที่ยอดเยี่ยมของท่านนะครับพูลวิลล่าร้านอาหารรีสอร์ทหรือว่าแม้แต่คาเฟ่สุดชิลริมทะเลหรือว่าปล่อยเช่านะครับเก็บเป็นรายได้นี่คือโอกาสทองนะครับที่คุณจะได้ลงทุนบนพื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูง คุ้มค่าที่สุดไม่ว่าจะทำอะไรก็เกิดรายได้เสมอนะครับ บอกเลยครับว่าทำเลที่ดีแบบนี้ราคาพุ่งขึ้นอีกแน่นอน ถ้าคุณมองหาโอกาสในการลงทุนที่มีอนาคตยาวไกล ที่นี่ตอบโจทย์คุณทุกๆด้านนะครับ และนี่คือที่ดินติดทะเลความคุ้มค่าที่คุณไม่อาจมองข้ามไปนะครับ แล้วอย่าลืมมาพบกันที่บางแก้วจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สวัสดีครับ